พระอาจารย์ครับ วิทยาศาสตร์กับพุทธศาสตร์ ต่างกันอย่างไรครับ
วิทยาศาสตร์พยายามแสวงหาความจริงด้วยของหยาบแต่พุทธศาสตร์เนี่ยแสวงหาความจริงด้วยกลไกทางจิตซึ่งมันมีความลึกซึ้งกว่าทางวิทยาศาสตร์ยังตามไม่ค่อยทันเรื่องกลไกทางจิตคนที่โด่งดังมากในความรู้เรื่องจิตของทางวิทยาศาสตร์ก็คือซิกมันด์ฟรอยด์ที่เป็นคนตั้งทฤษฎีจิตวิเคราะห์ว่าทุกอย่างจะมีสามอย่างทำงานส่งผลซึ่งกันและกันคืออิดคือสัญชาตญาณแล้วก็อีโก้ก็คือการยึดถือตัวตนเนี่ยเป็นศูนย์กลางโลกและจักรวาลแล้วก็ super ego ก็เหมือนเป็นมโนธรรมจิตสำนึกมีกระบวนการในการทำงานร่วมกันไปมาอย่างซับซ้อนแต่ความจริงดวงจิตเป็นยังไงซิกมันด์ฟรอยด์ก็ยังไม่เห็นรู้ไหมว่าดวงจิตเป็นดวงใสๆขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ฐานที่ตั้งก็อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซิกมันด์ฟรอยด์ก็ไม่รู้แต่เขาก็ฉลาดมากนะเก่งมากในการสังเกตปฏิกิริยาการทำงานของใจแล้วก็ตั้งเป็นทฤษฎีจิตวิเคราะห์เหมือนเขายังไม่เห็นตัวไฟฟ้าแต่เขารู้สึกว่ามันมีแสงสว่างออกมาแต่ตัวไฟฟ้าก็ยังไม่เห็นแต่ของพระพุทธเจ้าพระองค์เห็นเลยตัวไฟฟ้าเป็นยังไงอิเล็กตรอนเป็นยังไงหรือว่าดวงจิตเป็นยังไงพระองค์เห็นหมดเลยความลึกซึ้งเนี่ยมันต่างกันเยอะเจริญพร